สวัสดีนะครับ เอ่อ ที่คุณเห็นอยู่นี้คือเกม Q เขาเรียกเกมอะไร qwop ครับ ซึ่งทั้งเกมแม่งก็คือ แม่งใช้อยู่สองปุ่มครับ คือปุ่ม คิว ดับเบิลยู แล้วก็ โอ พี ฮะ พอดีผมเห็นคนเล่นแล้วแม่งมันฮาดีก็เลยลองเอามาเล่นกันบ้างฮะ คือเราจะเป็นนักวิ่ง สีผิวดำคนหนึ่งนะครับ ก็ มาลองดูกันว่าจะวิ่งไปได้ไกลที่สุดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ผมลองวิ่งไปแล้วแม่งได้ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ มาดูความเกรียนของเกมนี้กันนะครับ กด Q อะ Q Q Q W อะ W เอ้าไอ้เหี้ย เมตรเดียว กด Q อะนะ ลองกด Q อ่ะ กด Q เก้าไปข้างหน้า เอ้าโว้ย เดี๋ยวก่อนนะ P นี่อะไรวะ มึงจะแท็บถอยหลังหาพ่อง ไอ้เหี้ย โอ้ย อะไรวะ เดี๋ยวก่อน อืออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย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 นอน มึงมึงเอาไหมมึงไอ้เชี่ยอือไอ้สัตว์ชี้ขาหาเหี้ยได้ได้กูไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้กูไปแล้วโอ้ไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ยโอ้ มึงมึงเออเออเป็นไงล่ะหัวสัตว์อ่ะเออเออใส่หัวเขาวิ่งอ่ะโอ้ เรื่องไปไกลวะ เฮ้ยไปไกลวะ เฮ้ยไกลวะ อุ้ยเฮ้ยไกลวะ เฮ้ยไกลวะเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาเออเออเออคนเหี้ยอะไรวะใจหัวเข่าวิ่งโอ้โอ้บ้าโดแอะ สัตว์ สะดุดเชิงเท้าเก้าเมตรอ่ะโอ้โคตรโหด เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรมึงเนี่ยอืมงงตันหัน ตาบอกกาย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออยืดเส้นยืดสายก่อนยืดเส้นยืดสายก่อนเออยืดเส้นยืดสายเออเออ โอ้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 พีเป็นการก้าวเท้าไปข้างหน้าเว้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้ สัตว์มึงไม่ต้องไปไหนกันแล้ววันนี้เออเอออย่าอย่าอย่าโอเค คิวเออเอออย่านูแอะ หน้าแหก สัตว์มึง ใช้สูตรเดิมละ มึงกด W ค้างไว้ Q หรือ Q เฮ้ย P ด้วยมึงในการ ทวงทวงดุลไปข้างหน้า สัตว์ มึงมา เชี่ยมา เชี่ยมึงจะวิ่งเป็นร้อยกูจะวิ่งสักกิโลอ่ะอ่ะ เชี่ยวิ่งเงี้ยอ่ะอ๋อ เอาพูดินะมึง อืออือ อือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นจองใจเย็น ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งนั่นนั่น สติไกลสุดเก้าเมตรนะฮะ อือ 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 อือเฮ้ยโอ้ เป็นไงอ่ะโอ้ เจ๋งปะล่ะสิบเมตรแล้วอ่ะโอ้ยโอ้ย นี่ปุ่ม P กับปุ่ม O แม่งไม่ได้จำเป็นเหี้ยอะไรนะเนี่ยผมกด W ค้างไว้แล้วมันค่อยๆกระแทบกระแทบ Q ไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โห โอ้โหดูดิ แล้วส้นตีนหัวเข่าวิ่งอะเป็นไงวะเหี้ย มึงพิการหรือเปล่าวะไปติดเหี้ยอะไรวะ โอ้ไม่ติดเว้ย เออ เออเออเหี้ยเฮ้ยใจเย็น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  โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยแต่แม่งขาแม่งฉีกไปเรื่อยๆวะ สัตว์ กูกูวิ่งเล่นยิมนาสติกวะ เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเป็นผู้เป็นคนแล้วเว้ยเฮ้ย เอาละฮะจะลองดูทีว่าจะไปกันได้ไกลสักเท่าไหร่ เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยอะ เฮ้ยเดี๋ยวกัน โอเค เออเอ้ยโอ้สะดุด เรามาลองเทคนิคใหม่ๆบ้างนะกด W Q เออ O อะไรวะเฮ้ยใจเย็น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 เออ ค้ำก่อนค้ำไว้ก่อน Q no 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 เออ เอ้ยเว้ยเอ้ยเฮ้ยแม่งเผลอกด Q แก เออ อ่า เออ เราจะลองไม่แตะต้องปุ่ม Q ดูนะเราใช้ W ค้างไว้แล้วกด O แล้วก็ P ดูนะ P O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  เฮ้ยแม่งมันก็ไปของมันได้เว้ยเป็นการเอาส้นตีนนะลากของเข้าไปนะ เออ เอามาใช้ Q ช่วยหน่อยเอ้ยอย่าอย่า ค่อยๆกดไปนะค่อยๆกดไปเอ้ยอย่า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  เออ P เป็นการดึงขาไปข้างหน้านะ ให้มันแบบถ่วงดุลไปข้างหน้าเออ พอเอ็นไปข้างหลังก็กด P ไว้กด P P P โอเค โอเค โอเคไปท่าวิ่งเป็นจี้มาสัตว์ เฮีย แม่งเหมือนวิ่ง กูเคี้ยอะไรดูดิ เฮ้ย เฮ้ยแม่งแต่ฟังไปได้อะโอ้ดูอะ โอ้ โหสบายอะดู เฮ้ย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 โอ้ จำ โอลันโอลันโอลันลาลาลา เฮ้ย โอ้โหเป็นไงอะ โอ้โห โอ้โห ยี่สิบห้าเมตรอะโอ้โห อือหือ โหดอะ เนี่ยโอ้โหใช้สเต็ปเนี่ย กด W กับ กด W กับ P ค้างไว้ฮะแล้วค่อยๆกด Q ไป พอมันจะเอ็นก็รอแป๊บนึงฮะเนี่ยมันจะใช้ขาถ่วงมาข้างหน้าคือแบบอ่า เรากด P ไงให้มันดึงขาไปข้างหน้าอุ้ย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 อย่าใจเย็นใจเย็นเย็น แม่ง วิ่งมาทำไมต้องยกหัววะเฮ้ยเออ โหสบายอะสักห้าสิบเมตรอะ ครึ่งร้อยอะขอสักครึ่งร้อยอะอ่ะ โอ้เป็นเทคนิคง่ายๆที่แม่งวิ่งงี้แม่งวิ่งได้เป็นกิโลอะถ้าแม่งความอดทนพอนะครับ <laughs> เจ้าวิ่งอยู่ เฮียอะไรวะเออ โอ้ย no no อย่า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 อ๋อ อ๋อ โอ้ยใจเย็นกด Q เร็วไม่ได้ครับกด Q เร็วหงายเงือบแน่ๆ ไม่ใช่กูกด O วะเอ้ย กด O มันฉีกขาวะ เฮ้ยจะได้ห้าสิบเมตรแล้วจะได้ห้าสิบเมตรอุ้ยเส้นชัยเส้นชัยเส้นชัยเฮ้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าอู้อุ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะ เฮียอะไรวะ เส้นชัยเปล่าไม่ใช่ว่ะเฮียอะไรวะเหมือนแบบไอ้แป้งกระโดดอะ อะไรวะแป้งกระโดดอะเฮ้ยเฮียมันติดอะข้ามไม่ได้อะ เอ้าเฮ้ยมีงี้ด้วยอะไรวะ มันตีนะมันตีนะเอาเอาไปงี้ก็ได้เอามึง งงไงไอ้เชี่ยส้นตีนติดไอ้เชี่ยอืออือ no เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยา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 โอ้ยกูมาถึงจุดนี้แล้วไม่เอากูไม่ถอยกลับไป ไม่ เอานะนะครับเมื่อกี้โปรแกรมไอ อัด อัดไอเกมนี้มันมีปัญหาก็เลยเกิดการรวนนิดหน่อยครับโอ้โห เซ็งมากเลยอุตส่าห์อัดได้ตั้งเยอะขนาดนี้แล้ว เชฟก็ถ้าเกิดว่าคุณวิ่งมาถึงที่ หลักที่ ได้ห้าสิบเมตรคุณจะเจอไอ้นี่ครับแท่งกระโดดอะ เหมือนเป็นแท่งกระโดดอู้อู้อู้อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะลบตรงนี้ไม่ได้เรามาไกลถึงขนาดนี้แล้ว เราต้องข้ามมันไปให้ได้ ตอนแรกผมเข้าใจผิดนะนึกว่ามันเป็นเส้นชัยนะไม่ใช่นะ เกมนี้แม่งรู้สึกแม่งมีเส้นชัยด้วยยังไม่รู้เลยนะ อาจจะมีไปสักกิโลหนึ่งนะแม่งนั่งเล่นทั้งวันนะอีอือ ต้องข้ามมันผ่านพ้นมันไปให้ได้ เชี่ยอะไรวะอือ อือ เนี่ยเมื่อกี้แม่งอุตส่าห์ไปโหเลยตั้งห้าสิบสามเมตรนะแม่ง อะไรวะ error ขึ้นมาต่างงานนะอุ้ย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  no อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ ไปฮะแม่งเฮียอะไรวะข้ามไปดิข้ามแม่งไม่ได้ เฮียอะไรวะเอาแม่งเอาไปด้วยก็ได้เอา นี่แม่งเตะไปด้วยเนี่ยเออ สัตว์มึงอยากไปกับกูใช่ไหมเออ โอ้โหครับ สุดท้ายมันก็ต้องเอามันติดไปด้วยนะฮะ โมชนะไม่ได้เราต้องเอามันมาเป็นเพื่อนนะ อือ ติดไปก็ได้ไอ้เชี่ยแต่ถ้าข้างหน้าแม่งมีอีกมาทำไงวะ แม่งเตะไปสองอันเหรอโอ้โห ถ้าแม่งมีทุกห้าสิบเมตรอะไรเงี้ยแม่ง พอจะถึงหนึ่งกิโลกูไม่เตะเป็นสิบอันเลยเหรอ โอ้โหเฮ้ย เทคนิคเดิมครับ W ครับค้างครับ P เป็นการช่วยเวลาจะเงิบฮะ แล้วก็ค่อยกด Q ไปกด Q ไปกด Q ไปโหแม่งหกสิบเมตรแล้วอะอยากรู้แม่งสักร้อยเมตรจะเป็นไงวะเฮ้ยแม่งข้ามมันได้แล้วโอ้ย goodbye dude เออ โว้ โอ้แม่งเอ้ย โอ้แม่งหัวเข่าด้านแล้วเนี่ยสัตว์ เชี่ย ขาขวามึงแม่งไม่มีประโยชน์เชี่ยอะไรเลยเนี่ยชิบหายมึงใช้หัวเข่าอย่างเดียวเลยอุ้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 ยอย่าอย่าเงิบอย่าเงิบอย่าเงิบเฮ้ยกดโอหน่อยกดโอหน่อยเออกลางขากลางขา เป็นการยืดเส้นยืดสายฮะเราวิ่งมันนานนะอาจจะมีการเมื่อยบ้างแต่คิวอาจจะแดกได้นะแม่งวิ่งอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ no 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 โอ้อ้าโอ้แม่งเลยเจ็ดแม่งเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าเมตรอะโอ้โห โอ้โห แม่งเริ่มต้นใหม่หมดเลยชีวิตอะโอ้ ไม่เอาโอ้แม่งอะไรวะสัตว์ ทนไม่ไหวแล้วมึงไอ้เหี้ยอื้อ สัตว์กูวิ่งถอยหลังได้ไหมเนี่ยอื้อ อื้อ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 อู้นาทิมอืออือถ้ากูกด Q ค้างไว้แล้วกด O ล่ะ O ล่ะ อือกด Q แล้วกด W ล่ะแม่งไม่ได้ อู้อู้โอ้ โอ้โห รู้สึก หมดสิ้นหวังกำลังใจมากแม่งวิ่งได้ไปตั้ง เจ็ดสิบห้า จุดสี่ เมตรนะครับแม่งเสือกล้มอ่ะโอ้โห รู้สึกแย่กับชีวิตมาก โอ้โห เอาครับใครอยากลองเกมนี้แม่งก็ไปลองเล่นดูครับ ผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าแม่งวิ่งไปสักร้อยเมตรจะเป็นไงแม่งเฮ้ยวิ่งถอยหลังก็ได้เว้ยเฮ้ยลองดูดิเหี้ย เออเออเอาติด สัตว์เลย เออ เออ แดม โอเคครับต้องขอบต้องขอขอบคุณพี่ออย รอเบเกอร์ของเรานะครับที่ ได้นำเกมเกียร์แบบนี้มา cast ให้ดูครับจนทำให้ผมได้รู้จัก เกมส้นตีนนี้นะครับโอเคครับ ลองไปหา มาเล่นกันได้เป็นเกมเล่นบนเว็บนะครับครับผมครับ